แอร์ที่บ้านเพื่อนผมเลือกใช้ครับ แล้วผมอยากจะมาแนะนำต่อครับ คือตัวนี้เลย ที ซี แอล ที เอ็ม Pro นะครับ ตัวนี้มีให้เลือกตั้งแต่ เก้าพันห้าร้อย บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ บี ที ยู หนึ่งหมื่นเก้าพัน บี ที ยู แล้วก็ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบ บี ที ยู ครับ ตัวนี้นะครับเป็นแอร์จาก ที ซี แอล ที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ แถมรุ่นนี้รองรับการต่อมือถือได้ด้วยนั่นเอง ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับสามารถตั้งอุณหภูมินะครับโหมดการใช้งานนะครับ รวมถึงตัวนี้มีโหมด Fast Cooling ที่ช่วยทำให้เรานะครับเย็นเร็วได้ภายใน สามสิบ วินาที อีกจุดหนึ่งครับที่ผมชอบมากเลยตัวนี้นะครับก็คือจะสามารถควบคุมลมนะครับได้สี่ทิศทางขึ้นลงซ้ายขวาครับ ที่สำคัญตัวนี้คอยล์ร้อนและคอยล์เย็นเคลือบสาร Titan Gold นะครับเป็นสิทธิบัตรเฉพาะ ที ซี แอล สามารถระบายน้ำได้ดี ทนทานการกัดกร่อนนะครับและช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตนะครับของแบคทีเรียได้อีกด้วย ซึ่งอันนี้ครับบอกเลยว่าง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆครับ เจ้าตัว ที ซี แอล T-PRO M ตัวนี้นะครับมีราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับแถมมีการประหยัดไฟเบอร์ ห้า หนึ่ง ดาวด้วยนั่นเอง ใครที่สนใจครับก็สามารถลองกดนะครับที่ตะกร้ากันได้ เพราะว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่น YouTube Shopping ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง สองพัน บาทนั่นเองครับ ใครสนใจที่ตะกร้านี้ก็ลองเข้าไปดูกันได้ แต่ถ้าใครยังไม่เจอโค้ดนะครับกดเซฟคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เที่ยงคืนมาดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าโค้ดใหม่นะครับจะ rerun ทุกเที่ยงคืนครับ